ไปตลาดนัดเนี่ยซื้อปลามาปุ๊บ ปลาอยู่ในถุงหนูทำยังไงคะ แกะแล้วเทเลยใช่ไหมคะลูก ถ้าอยู่ที่ตลาดในถุงนั้นยี่สิบองศาในอ่างน้ำบ้านหนูยี่สิบห้าองศาแกะยี่สิบแล้วเทลงไปยี่สิบห้าเป็นไงลูก อย่าเพิ่งตายให้มันช็อกก่อน เพราะอุณหภูมิเป็นไงคะเปลี่ยนตามสิ่งแวดล้อมใช่ไหม เอาใหม่พี่กาแฟไปซื้อปลามาถุงนั้นยี่สิบห้าองศาหนูมีอ่างน้ำที่บ้านแปดสิบองศา โอ้โหตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมเลยนะคะลูก เปิดถุงแล้วเทปั๊บตายเลยไหมลูก มันจะช็อกดังนั้นวิธีการซื้อปลาหรือซื้อสัตว์เลือดเย็นมาเนี่ยเป็นไงคะ ซื้อมาเสร็จปั๊บทำไงก่อน เอาไปแช่ก่อน ให้น้ำค่อยๆปรับอุณหภูมิแล้วก็แกะแล้วก็เท ถูกไหมคะปลาก็จะได้ไม่ช็อก เพราะสัตว์จำพวกนี้สัตว์เลือดเย็นที่พวกเราเรียกเนี่ยมันจะแปรผันตาม อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมถูกไหมคะอ่ะถ้าเป็นคนเราสัตว์เลือด ไร้เดียงสาพร้อมหรือยัง <laughs> แล้วจะเอาอะไรไปสู้กันล่ะลูก เราต้องเอาสิ่งนี้นะลูกไปสู้กัน นะครับ นิดหนึ่งอดนิดหนึ่งลูกทนนิดหนึ่งนะครับ สัตว์เลือดอุ่นพี่กาแฟเนี่ยถามว่าพี่กาแฟอยู่ในห้องนี้ยี่สิบห้าองศา ร่างกายของพี่กาแฟเท่าไหร่ ใครบอกยี่สิบห้าเท่าไหร่คะสามสิบเจ็ดพี่กาแฟอยู่ในห้องนั้นเย็นเย็นลูกเท่าไหร่คะ สามสิบเจ็ดพี่กาแฟไปอยู่ในช่องฟรีซ ห้าองศาพี่กาแฟก็ สามสิบเจ็ดพี่กาแฟไปออสเตรเลียก็สามสิบเจ็ดพี่กาแฟอยู่ใน เตาเผาก็ สามสิบเจ็ดเพราะพี่กาแฟมีการ ปรับสมดุลให้อุณหภูมิของเราไม่แคร์ ถูกไหมลูกไม่แคร์อะไรคะ สิ่งแวดล้อมดังนั้นเราก็ไปไหนมาไหนได้แต่พวกปลามันต้องแคร์สิ่งแวดล้อมไหมลูก แคร์ไหมคะ แคร์ ดังนั้นปลาก็ว่ายน้ำเฉพาะบริเวณนั้น หนูเคยเห็นปลาว่ายไปว่ายมาขึ้นมาบนท้องฟ้าไหมคะ ไม่เคย แต่คนเราเนี่ยลูกพออุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บ เราจะมีการปรับสมดุลโดยการเพิ่มเมตาบอลิซึมพวกเราจะเป็นอะไรนะลูกตอนไม่สบาย เป็นไข้เป็นหวัด เพื่อทำให้อุณหภูมิอยู่ในช่วงของสามสิบเจ็ด สามสิบแปดใช่ไหม ปลาเป็นไหมลูก เคยเห็นปลาเป็นหวัดไหมคะ หนูเคยเห็นปลาว่ายน้ำขึ้นมาไปซื้อพาราที่เซเว่นไหมคะ เคยเห็นไหมลูก ไม่เคยพวกนั้นคือตายแล้วตายเลยใช่ไหมครับคนเราเนี่ยมันมีการปรับดังนั้นไม่ต้องแคร์นะครับดังนั้นวาดพอตกราฟมาก็จะเป็นแบบนี้ลูกถ้าเป็นพวกสัตว์เลือดเย็นปั๊บเส้นกราฟจะทะแยง อุณหภูมิร่างกายกับอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมจะ แปรผันตามกัน ส่วนถ้าเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับหรือพวก homeothermic เนี่ย อุณหภูมิร่างกายจะค่อนข้างคงที่ไม่ได้บอกว่าคงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกใช้คำว่าค่อนข้าง คงที่ พวกเราเป็นหวัดได้นะพวกเราเป็นหวัดได้นะ นะครับถ้าเจอปลาเจองูเป็นหวัดบอกด้วยนะคะ โอเคไหมครับอ่ะผ่านนะจ๊ะ ต่อไป What time is it จากโมงแล้ว อ่ะอีกครึ่งชั่วโมงลูก ต่อไปค่ะ เด็กๆดูข้อ สามหน้าห้าสิบห้า เหตุใดผู้ดื่มแอลกอฮอล์เมื่อวานนี้ครูติ่งเขียนย่อแอลกอฮอล์อย่างนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะนี่เป็นการจดเลคเชอร์ที่เลิศมากนะคะแอลกอฮอล์ ดื่มแอลกอฮอล์หรือกินยาดองไงลูกจิบยาดองกรึบ เริ่มเปรี้ยวปากใช่ไหมลูก นะคะอย่าดื่มนะคะแอลกอฮอล์ไม่ดีลูกนะครับ แอลกอฮอล์มีดีอะไรคะ ดีกรีนะคะ มีดีกรีอ่ะทำไมกินแอลกอฮอล์ถึงปัสสาวะบ่อยพอพูดถึงการปัสสาวะนึกถึงฮอร์โมนตัวนี้ลูก เอ ดี เอช เอ ดี เอช ย่อมาจาก Anti Diuretic Hormone ลูก Anti Diuretic Hormone พี่กาแฟขอตั้งชื่อว่าเจดูด เจดูดเป็นตัวดูดน้ำลูก เป็นตัวดูดน้ำ อันนี้ก็เช่นเดียวกันลูกถ้าหนูจะจำเนี่ยให้จำอย่างเดียวพี่มีเคสให้ศึกษาสองอย่างคือ เดินทางไกล กับจิบยาดอง น่ากลัวมากนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างขำๆนะลูกหนูอย่าซีเรียสนะคะ เอาเลือกเอา เลือกเอาหนูจะเดินทางไกลหรือจิบยาดอง หนูกินน้ำเยอะๆคือจิบยาดองใช่ไหมลูกจุบกลึบกลึบกลึบกับหนูเดินทางไกลอันไหนขาดน้ำลูก เดินทางไกลใครเรียนรอดอยกมือสิ อ๋อใครเรียนรอดอยกมือ อยากเป็นทหารไหมลูก ผมไม่อยากเป็นแต่สิ่งที่พวกเธอกำลังเข้าไปอยู่เนี่ยเป็นทหารแล้วนะลูก ชาติพี่กาแฟก็เรียนนะลูก เรียนรอดอชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนนักศึกษาวิชาทหารสู้ตายเฮ้ แม่นว่ามือปืนเป้าสะอาดยิงปังปังปังเป็นไงลูกสิบนัดพี่กาแฟไปยิงให้เพื่อนสองนัดน่ะ พี่กาแฟมีแปดนัดแล้วเพื่อนข้างๆอ่ะมีสิบสองนัด มันมากลูกอุ้ยเข้าค่ายรอดอพี่กาแฟเข้าห้าวันเต็ม แล้วชุดรอดอคอมแบทหนักไหมลูกหนักเสื้อหนักไหมคะหนักคือมันหนักอยู่แล้วแต่มีฐานวันแรกคือ กระโดดอะกระโดดหอคอยแล้วข้างหน้าหอคอยเป็นอะไรลูก เป็นน้ำฟิวจุ๋ม พอขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ลูก ทั้งอากาศก็ร้อน ถูกไหมลูกข้างหลังเริ่มมีแผนที่ มีขี้เกลือขึ้น วันแรกไม่เท่าไหร่ทำไมครูฝึกไม่รู้ชอบแกล้งพอเวลาจะอาบน้ำตอนเย็นเรากำลังจะ ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำปั๊บเป็นไงลูก จับขันกำลังจะอาบปั๊บปิ๊บอ่า <laughs> ก็รีบมาเข้าแถว สามสี่ วันลูก บางคนภูมิภูมิคุ้มกันดีก็รอด บางคนภูมิคุ้มกันไม่ดีเป็นไงลูกวันที่สามวันที่สี่เริ่มเป็นอะไรคะ สรนังคัจฉามิใช่ไหมคะ <laughs> เริ่มคันนะคะลูกอ่ะต่อจ้ะอ่ะดังนั้นหนูเลือกเอาจะเดินทางไกลหรือจิบยาดองคะ เอาจิบยาดองนะคะ hardcore มากจิบยาดองจิบกรึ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 บฉี่มากฉี่น้อย ฉี่จะมากลูกเขียนไว้ลูกกรึบยาดองกรึบกรึบยาดองฉี่มาก พอหนูเอาฉี่มากๆที่หนูของของหนูเนี่ยเอามาชิมดู เอาฉี่ที่ออกมาเยอะๆเนี่ยลูกเอามาชิมดู มันจะเข้มข้นกว่าเดิมหรือเจือจางกว่าเดิม เออมันจะจางกว่าเดิมเขียนลูกมันจะเจือจาง ฉี่มากฉี่ก็จะจางลูก แปลว่าร่างกายของเราเนี่ยน้ำมันเยอะแล้วหนูคิดว่า เอ ดี เอช จะมากหรือน้อยลูก น้ำมันล้นแล้วเนี่ยลูก จำเป็นต้องดูดไว้เยอะๆไหม ไม่ดังนั้น เอ ดี เอช ก็จะต่ำ หนูจะสังเกตเห็นว่า เอ ดี เอช จะแปรผันแปรผกผันกับปริมาณฉี่ นะครับ เอ ดี เอช ต่ำฉี่จะมากฉี่ก็จะจาง อ่ะนึกหนูเดินทางไกลลูกอากาศก็ร้อนร้อนลูกน้ำก็ไม่ได้กิน หนูจะฉี่ ออกมาเหมือนฉี่เยอะๆอย่างนั้นไหมลูก ฉี่เป็นไงคะปิ๊ส ฉี่ออกมานิดเดียวลูกปิ๊สแค่นี้ ฉี่น้อยลูก ฉี่น้อยพอฉี่น้อยน้อยปั๊บเป็นไรคะ รสชาติถ้าหนูเอาฉี่ที่มันปิ๊สออกมาเนี่ยลูกเป็นไงคะเอามาชิมดู เป็นไงคะ ช่วยฉันหน่อยเถอะ เป็นอะไรลูก มันจะเข้มข้นมาก นะครับจะเข้มข้นมากแปลว่า เอ ดี เอช ของเราเนี่ย มีอยู่สูงลูกจะดูดน้ำกลับเก็บไว้เก็บไว้นะครับดังนั้นจำอย่างเดียวลูก เอ ดี เอช สูงหรือ เอ ดี เอช ต่ำแล้วแต่หนูจะจำจิบยาดองหรือเดินทางไกล นะครับนึกถึงความเป็นจริง ฉี่ไม่มีอะไรฉี่ห้ามมีอะไรลูก ปัสสาวะห้ามมีอะไรคะ น้ำตาล ถ้าฉี่ที่มีน้ำตาลเยอะๆๆเป็นโรค เบาหวาน ฉี่ห้ามมีอะไรอีก ฉี่ห้ามสีม่วงไม่ไม่ใช่ค่ะลูกคะ อันนั้นเสพยาดองแล้วนะคะลูกคะ เร็วๆลูกฉี่ห้ามมีอะไรอีก มีเม็ดเลือด ห้ามมีเม็ดเลือดแดงห้ามมีเม็ดเลือด ห้ามมีโปรตีน หนูนึกนะลูกถ้าหนูกินลูกชิ้นเข้าไปแล้วฉี่ออกมาเป็นลูกชิ้นนะคะปริสปริสเลยนะคะลูก โอเคไหมคะฉี่ห้ามมีโปรตีน ถ้าฉี่มีโปรตีนแปลว่าเป็นอะไร มีคนบอกว่าท้อง ตอนพี่กาแฟท้องลูกคนแรกเนี่ย นะคะหมดลูกมีขายที่เซเว่นนะคะลูกค้าไปซื้อ ที่รักครับฉี่ถ้ามีโปรตีนมีเม็ดเลือดแปลว่าเกิดอะไรขึ้นคะ อะไรผิดปกติ ไตหรือตับ หรือมดลูกนะให้เลือก ไตผิดปกติ นะครับไตผิดปกติ ตั้งใจฟังลูกเรารู้จักเบาหวานแล้ว ถ้าหนูมี เอ ดี เอช สูงสูง ถ้าหนูมี เอ ดี เอช สูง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 เกิดอะไรขึ้นลูกถ้า เอ ดี เอช สูงมากๆปกติเนี่ย เอ ดี เอช สูงเนี่ยมันฉี่ก็น้อยอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ฉันจะให้ทุกคนตอบก่อนจะไปเรื่องใหม่ใช่ไหมลูก ถ้า เอ ดี เอช สูงฉี่ออกมาน้อยแต่ถ้าสูงสูงสูงจากฉี่เคยปลิสมันจะเป็น ฉี่จะออกมาน้อยมาก ความเข้มข้นของฉี่จะจะยิ่งมากเราเรียกโรคที่มี เอ ดี เอช สูงๆแบบนี้ว่าโรคเบา เบาเค็ม ฮะ เบาเค็ม ฉี่ออกมาน้อยๆเรียกว่าเบาเค็ม หนูเริ่มเมายาดองแล้วนะคะ นะคะข้างหน้าเริ่มเมายาดองแล้วเอ๊ะเมาเบาเค็มหนูไม่เคยได้ยินเดี๋ยวจะบอกค่ะเดี๋ยวมันมีเบาจืดอีกค่ะลูกอ่ะเขียนลูกถ้าฉี่น้อยเข้มๆเรียกว่าเบา เค็มต่อไปถ้า เอ ดี เอช ต่ำๆเห็นไหมลูกสวนทางกันถ้า เอ ดี เอช ต่ำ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 ปกติต่ำฉี่มากไหมคะ ต่ำฉี่มากไหมลูกตอบ เออแต่ถ้าต่ำมากๆฉี่ออกมาโอ้โหอย่างน้ำป่าไหลหลากลูกมากับพายุนาลีค่ะคอม เป็นไงคะฉี่แบบเยอะมากฉี่หนูจะเป็นไงคะ ฉี่หนูไม่ใช่เลปโตไปโรซิสนะคะลูกคนละเรื่องนะคะฉี่ออกมาเราจะมาปริมาณมากรสชาติจะ เราเรียกว่าโรคเบาจืดเข้าใจโอเคเบาหวานเบาเค็มเบาจืดมีเบาอะไรอีกคะ เบาเบา เบาเบา ดังนั้นอ่ะลองทายสิลูก ทำไมกินแอลกอฮอล์ถึงปัสสาวะบ่อยตอบค่ะ อะไรลดลงคะ เอ ดี เอช ลดลงอ่ะพี่กาแฟคะไม่มี choice ค่ะ เอ ดี เอช มีอีกชื่อหนึ่งคือวาโซเพรซิน ตอบข้ออะไรคะ เริ่มเจ็บคอแล้วนะคะ ช่วงนี้เดินสายบ่อยค่ะ ตอบข้อ Hello ตอบข้อ ข้อสองค่ะ ผ่านนะลูก ผ่านนะครับ ผ่านไหมคะ โอเค เด็กๆปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มให้หนูไปดูในในชีตนะลูกนะเดี๋ยวเวลาไม่ทันใช้หลักการเดียวกันกับ hypo กับไอเอ่อ iso แล้วก็ hyper นะครับฝากไว้ด้วยเรื่องนี้ เราจะกระโดดมาข้อที่สี่ลูกการดื่มน้ำส้มคั้น การดื่มน้ำส้มร่างกายเป็นกรดไหมคะ เป็นกรดไหมลูก เป็นไม่เป็น ไม่เป็นเพราะร่างกายของเรามี buffer นะครับตอบข้อสาม หนูเขียนไว้ลูกความเป็นกรดเนี่ย มัน ตัวที่บ่งบอกความเป็นกรดก็คือ ไฮโดรเจนไอออนนะครับอันนี้เขียนไว้หน่อยลูก ไปตามรายละเอียดในชีตนะลูก เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะจ๊ะ ผ่านนะลูกนะ อีกยี่สิบนาทีค่ะใกล้คลอดแล้วค่ะ นะคะ ปกติชีวะเรียนกี่เทอมลูก แม้แต่การเวลาเรียนหนูก็ไม่รู้ค่ะไม่แน่ใจค่ะ เอาถามจริงๆเธอเรียนมามปลายเนี่ยพวกเธอจำอะไรได้บ้างไหมคะ จำได้บ้าง เรื่องอะไรคะ เรื่องเพื่อน เรื่องแฟน ฟิสิกส์เคมีชีวะ มันไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมลูก ใครชอบภาษาไทยบ้าง สังคม ใครไม่ชอบคณิต ใครไม่ชอบอังกฤษ ใครไม่ชอบฟิสิกส์ ใครไม่ชอบชีวะ ใครไม่ชอบเคมี ใครไม่ชอบโลกดาราศาสตร์ หนูไม่ชอบเยอะมากเลยนะคะลูกหนูไม่ชอบทุกอย่างเลยนะคะอ่ะที่รักครับอ่าเรื่องใหม่ลูกเรื่องภูมิคุ้มกันเดี๋ยวพี่กาแฟจะให้ Word อันนี้ไปนะครับ เรื่องภูมิคุ้มกันนะครับ เรื่องนี้เด็กๆดูหน้าห้าสิบห้าข้อที่หนึ่งอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวพี่กาแฟจะสอนอันนี้ก่อน เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยพี่กาแฟอยากให้หนูดู สองคำนี้ มาแล้ว อันนี้ออกข้อสอบแน่ๆ แบบก่อเองกับแบบรับมา หนูกาดอกจันดอกใหญ่ๆ หลายๆดอก แล้วฉันจะเขียนตรงไหนตรงนี้ ถ้าแบบก่อเองหนูเขียนไว้ลูกที่ชอบออกข้อสอบนะจ๊ะวัคซีน วัคซีนโอ้โอ วัคซีน ท็อกซอย เออเป็นไรคะ เป็นไรลูก หนูเริ่มไปหา เอ ดี เอช แล้วใช่ไหมคะ วัคซีนท็อกซอยนะครับโปลิโอ โปลิโอ ถ้าแบบรับมาได้แก่เซรุ่ม หรือที่หนูเรียกว่าเซรั่มอะลูกนะครับ ที่รักครับเขียน word ตรงนี้ด่วนๆลูกวัคซีนท็อกซอยโปลิโอมันคือการเอาเชื้อโรคมากระตุ้นจากที่รักดังนั้นเขียนช้า ชัวร์ นาน ช้าชัวร์นาน มันจะเกิดช้าๆแต่มันชัวร์ลูกแล้วมันอยู่ได้นานถ้าเป็นแบบรับมา พวกเซรุ่มลูก เร็วแป๊บแป๊บ เร็วแป๊บแป๊บ ออกข้อสอบแน่ๆลูก ถ้าปีนี้ไม่ออก ก็ไม่ออกลูก เราจะบอกทำไมคะ แบบก่อเอง กับแบบรับมาก่อเองกับรับมาถ้าก่อเองก็คือร่างกายก่อขึ้นมาเองก่ออะไรลูกก่อแอนติบอดีหรือตัวต่อต้านเองเช่น หนูจำได้ไหมลูกตอนเด็กๆหนูฉีดยา จำได้ใช่ไหมคะยามีวัคซีนหลายตัวมากเดี๋ยวก็ฉีดเดี๋ยวก็ฉีดถามหน่อยลูกวัคซีนหรือว่าท็อกซอยที่หนูฉีดเข้าไปนั้นมันคือเชื้อโรคใช่ไหมคะ แต่เป็นเชื้อโรคที่เป็นไงลูก ตายแล้วหรือเป็นตัวอ่อนกำลังใช่ไหมคะมากระตุ้นพอมากระตุ้นปั๊บร่างกายก็จะสร้างตัวต่อต้านออกมาเอง มันจะอยู่กับเราต่อไปใช่ไหมคะแอนติบอดีนั้นจะอยู่กับเราต่อไปไปหยอดโปลิโอ ตกลงว่าที่หยอดให้เราเนี่ยมันคือเชื้อโรคหรือมันเป็นตัวป้องกัน ที่เราไปหยอดโปลิโอคือเราไปหยอดโปลิโอจริงๆใช่ไหม ที่ไปหยอดโปลิโอเนี่ย มันเป็นเชื้อโรคหรือมันเป็นตัวป้องกันเชื้อโรคอ่ะตอบมาก่อน เออจากที่หนูไม่เคยเป็นโปลิโอนะลูก เนี่ย หมอบอกว่าอ้าวถึงกำหนดแล้วไปหยอดโปลิโอหนูก็ไปหยอดโปลิโอเป็นเชื้อโรคใช่ไหมคะเอ้าฉันไม่เคยเป็นโปลิโอเลย พอฉันไปหยอดโปลิโอเป็นโปลิโอเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ลูกมันแค่ เบาๆเชื้อโรคมันแค่อ่อนกำลังเป็นตัวกระตุ้นนะครับในทางกลับกันลูกถ้าเป็นแบบรับมาคือใช้ได้แบบแป๊บๆเร็วๆก็เช่นพวกเซรุ่ม พวกเพชรพิษงู นะครับหรือว่าเซรุ่มจากม้า เด็กๆครับแบบรับมาเช่นงูกัดเรา งูกัด หนูฉีดปุ๊บหายปั๊บเลยใช่ไหมคะ ก็ไม่ขนาดนั้นลูก นึกถึงงูกัดค่ะ แล้วฉีดวัคซีนค่ะ เป็นไงคะ งูกัดปั๊บไม่ไม่ฉีดเซรุ่มค่ะฉีดอะไรคะวัคซีนบางทีงูกัดปั๊บไปหยอดปริโอ เฮ้ย งูกัดเราต้องการเร็วหรือช้าลูก เร็วถูกไหมคะดังนั้นเราก็ต้องฉีด เซรุ่มอ่ะหนูดูค่ะดู choice ดูข้อสอบ เมื่อเด็กหญิงกได้รับสาร A ร่างกายภูมิคุ้มกันอยู่ได้นาน keyword ค่ะ A อยู่ได้นาน B อยู่ได้ไม่นานตอบค่ะอยู่ได้นานนี้เป็นแบบก่อเอง ถูกไหมคะ B อยู่ได้ไม่นานนี้เป็นแบบ รับมาอ่ะตอบสิคะให้ชื่นใจ ตอบข้อ สอง แมนบอ แมนจ้ะเด็กๆเขียนคำนี้ไว้ลูกน้ำนมน้ำเหลือง น้ำนมน้ำเหลือง รู้จักบอ นมแม่ที่ออกมาตอนแรกอะลูกนะคะตอนพี่กาแฟมีลูกคนแรกเนี่ย นะคะมันจะเป็นน้ำนมน้ำเหลืองคือน้ำนมนั้นเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ภาษาคุณหมอเรียกว่าโคลอสตัมหรือ colostrum colostrum นะครับ มีแอนติบอดี นะครับมีแอนติบอดีมีภูมิคุ้มกันอยู่นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยไหมลูก อ่ะดูต่อไป ข้อที่สอง เมื่อเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายคนเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายเรียกว่าแอนติเจน เชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายคนเรียกว่าแอนติเจนตอบสนองของเราจะสร้างสารอะไรลูกตอบค่ะ อ่าแอนติบอดีตอบข้อสี่ โอเคนะคะ นิดนึงค่ะเรามาดูความผิดปกติอันนี้เพิ่มเติมให้ ความผิดปกติของภูมิคุ้มกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ allergy allergy เป็นอะไรคะลูก allergy ภูมิแพ้ ภูมิแพ้มีหนูแพ้อะไรคะ บางคนแพ้เกสรละอองแพ้ มีแพ้อะไรอีกคะแพ้ขน แพ้แตงโม แพ้น้ำส้ม แพ้ออกซิเจน <laughs> อันนี้แพ้แปลกๆนะครับแพ้ออกซิเจนพอแพ้ปั๊บมันจะมีสารตัวนี้ออกมาลูกฮิสตามีนนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการคันอาการบวมแดง อีกโรคหนึ่งโรคโซ่ลูกหรือโรคลูปัสหรือโรคพุ่มพวงนะครับคือโรคที่แอนติบอดีทำลายเ, เนื้อเยื่อตัวเอง ตัวนี้ลูกที่น่าสนใจนะครับนานมาแล้วนะครับโรคชื่อโรคว่าโรค โรคอะไรคะ โรคเอดส์ ไม่มีโรค เอช ไอ วี นะลูกโรคชื่อโรค เอดส์ เอช ไอ วี คืออะไรคะ ไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคเอดส์ การทำลายไวรัสที่ดีที่สุดคือการ การเผาลูก อันนี้เคยออกข้อสอบ การทำลายไวรัสที่ดีที่สุดนะครับคือการเผา เอดส์เป็นชื่อโรคคือภูมิคุ้มกันบกพร่องเอดส์สามารถป้องกันได้โดยการ ไม่ไปตรวจ ถูกไหมลูกเอดส์สามารถป้องกันได้โดยการไม่ไปตรวจถ้าเป็นไปตรวจเราอาจจะเป็นเอดส์ถ้าไม่ตรวจก็ไม่เป็นเอดส์เออง่ายๆป้องกันง่ายนะคะ อ่ะโอเคนะครับ ผ่านนะจ๊ะ ยังเหรอคะหนูไม่ต้องจดหมดลูก มันมีข้อมูลในเอกสารในหนังสือลูก นะคะ บ่ต้องจดข้ามโลด อ่ะขึ้นเรื่องพันธุกรรม ข้อนี้ลูก ออโตโซม อ่าเด็กๆเปิดหน้าต่อไปจ้ะ เดี๋ยวไปดูพันธุกรรมเลยนะครับ อีกเราจะเรียนอีกสักประมาณสิบนาที นะครับเดี๋ยวเรียนสังคมต่อกับครูน็อกนะครับเสื้อยังแจกไม่หมดเลย เสื้อยังแจกไม่หมดเลยออโตโซมอ่ะเดี๋ยวพี่กาแฟเอารูปนี้ให้ดูก่อน อันเนี้ยผู้ชายหรือผู้หญิง สอนเรื่องนี้เสร็จเดี๋ยวให้พักค่ะผู้หญิงผู้ชาย ภาพนี้คือแท่งโครโมโซมมนุษย์มีโครโมโซมทั้งหมด ยี่สิบสามแท่ง สี่สิบหกแท่ง ยี่สิบสามคู่ ใช่ไหมคะแบ่งเป็นสี่สิบสี่กับสองใช่ไหม เอาปากมาใช่ไหมลูก อ่าสี่สิบสี่แท่งแรกกลุ่มนี้เรียกว่าออโตโซม สองแท่งสุดท้าย น้องบางคนบอกว่า เอ็กซ์ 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 วาย ใช่ไหมลูกผู้ชายผู้หญิงใช่ไหมคะ น้องบางคนเข้าใจอย่างนี้จริงๆเนี่ย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ย เอ็กซ์ วาย หนูลูกหนูอย่าเมายาดองนะคะ ไม่ใช่นี่ลูก ถ้ามันคล้ายกันหรือว่าเป็น homozygous กัน homologous กัน มันจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่ถ้ามันต่างกันเขาเรียกว่าเป็นไงลูก เอ็กซ์ วาย ชายหรือหญิงอันนี้ลูกชายปกติไหมคะ ปกติไหมลูกสี่สิบหกแท่งปกติ โอเคไหมลูก การเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ใครเป็นคนทำให้เกิดเพศ คุณพ่อ หรือคุณแม่ แม่ standby คือ ยี่สิบสองบวก X ในไข่ของแม่ อ่ะเรื่องนี้จบแล้วเลิกนะคะ อ่ะอันนี้มดลูกแม่รังไข่ น่ากลัวมาก นะครับอันนี้รังไข่ รังไข่ ถูกไหมคะรังไข่สร้างไข่ ไข่ของคุณแม่ standby คือยี่สิบสองบวก X X เป็นตัวการันตีเพศหรือเปล่าเด็กๆไม่นะลูก X ไม่ได้การันตีเพศ แต่ตัวที่การันตีเพศจริงๆแล้วคือ คือตัวนี้ลูก โอ้โหไม่ใช่ลูกโป่งสวรรค์นะคะ นี่ค่ะตัวอสุจิ อสุจิเป็นยังไงคะเป็นอย่างนี้ค่ะลูกนี่ โอ้โห ถ้าอสุจิมาขนาดนี้นะคะกล้องคะ น่ากลัวมากอันนี้เป็นส่วนหัวส่วนคอและส่วนแฟกเจอรัม ถูกไหมลูก อันนี้เหมือนพญานาคเลยนะคะตัวใหญ่เกินนะคะลูกอ่ะมีอสุจิอยู่สองขนาดครับเล็กกับใหญ่ที่รัก ลองทาย อสุจิออกมาหนึ่งรอบเนี่ยลูกแต่ละครั้งเนี่ยนะครับประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยล้านตัว ไข่ของคุณแม่ตกกี่ครั้งละกี่ตัวครั้งละกี่ฟองลูก ลองคิดดูลูกแข่งกันตั้งห้าร้อยล้านตัว ห้าร้อยล้านตัวมีตัวที่เข้าเส้นชัยแค่ ตัวเดียว ตัวที่ชนะคือนี่ นี่ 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 นี่นี่นี่พวกเราชนะ เลิศไหมลูก เลิศอ่ะตัวเล็กกับตัวใหญ่อ่ะลองทายดู ตัวเล็กกับตัวใหญ่ ตัวเล็กผู้หญิงผู้ชาย X โอ้โอ ตัวเล็ก ยี่สิบสองบวก Y ตัวใหญ่ยี่สิบสองบวก X ดังนั้นตัวเล็กเป็นผู้ชายตัวใหญ่เป็น ผู้หญิง ตัวใหญ่ว่ายเร็วกว่าลูกดังนั้นปริมาณของผู้หญิงประชากรผู้หญิงถึงมีเยอะกว่าพวกเรา ผู้ชายตัวเล็กเล็กเออรีบเล็กเล็กรีบ ตัวเล็กๆลูกวิ่งไม่ทันเขาลูก ฟึบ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  มีคำถามใช่ไหมคะ ตัวเล็กรีบเป็นผู้ชายตัวอ้วนใหญ่หางยาวเป็นผู้หญิงแล้ว ขอดูเธอหน่อยฉันเองละเปิดละตัวผอมๆนะลูกเป็นผู้ชายแต่ถ้าตัวผอมๆอีกแบบหนึ่งนะคะจะติดโบมาด้วยนะคะ เฮ้ เข้าเส้นชัยบางตัวก็มีขนตาปลอมนะคะใส่ส้นสูงมาได้นะคะ ไม่มี นะครับโอเคนะลูกจงจำไว้พวกเราคือหนึ่งคนที่เข้ารอบนะครับโอเค ที่รักครับ ฝากไว้สุดท้ายโอ้อยากสอนเรื่องหมู่เลือดจังเลยอ่ะอะไรที่ไม่ทันนะครับตามได้เดี๋ยวพี่กาแฟจะอัดคลิปลงดีไหมคะ ดีคะอยากเห็นชุดแบบนี้หรือชุดแบบไหนคะ ว่าอย่าเลยค่ะหนูจะอ้วกค่ะ อ่ะเด็กๆอันนี้ห้านาทีสุดท้ายแล้วลูกอาการดาวเด็กๆเขียนลูก ดาวยี่สิบเอ็ดเกิน เอ็ดเวิร์ดสิบแปด เอ็ดเวิร์ดสิบแปด สิบแปดเกินพาทัวพาเทาพาทัวสิบสาม สิบสามเกินคริดูชาห้าแหว่ง อันนี้สำหรับไปเจอข้อสอบที่ advance ขึ้นนะลูก ดาวซินโดรมยี่สิบเอ็ดเกินเอ็ดเวิร์ดสิบแปดเกินพาทัวสิบสามเกิน คิดูชาห้าแหว่ง ไม่มีในชีตลูก เอา <laughs> แล้วบอกหนูทำไมคะเดี๋ยวพี่กาแฟจะอัดคลิปลงให้นะครับโอเคนั่งตัวตรงเต็มบรรทัดลูก โอ้ย ยังอีกประมาณสักยี่สิบแผ่นลูกกว่าจะจบนะครับ เจอกันในคลิปนะครับติดต่อพี่กาแฟได้ทางช่องทางนี้ลูก นี่ Facebook นะครับ Coffee กาแฟ นะครับ แล้วก็ Instagram ในนี้ก็จะมีข้อสอบให้นะครับก็จะอัพข้อสอบให้ หรือว่าไปที่ของกวดวิชาพี่กาแฟนะครับ Concentrate ตรงนี้ ทักทายกันได้ จะเอาเบอร์เหรอคะ ไม่ค่ะ <laughs> อ่าถ้ามีเรื่องปรึกษาเร็วๆอันนี้สำหรับน้องที่ต้องการปรึกษาแบบด่วนๆอันนี้พี่พี่พี่ พี่ไม่ใช่ดารานะคะไม่ใช่แบบเออเซเลบอะไรขนาดนั้นก็ให้ได้นะครับสำหรับเบอร์แต่ว่าพี่กาแฟขอสงวนบางเบอร์ไว้เดี๋ยวพวกเราจะหาว่าพี่กาแฟใจง่ายนะคะ